ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับน้องๆวันนี้นะครับเนาะพี่ก็จะมาสอนรับชุดหมวก F นะครับเนาะที่แบบว่าหลายคนถามถึงนะครับเนาะว่าจะกลับมาในรูปแบบไหนนะครับเนาะจะกลับมายังไงนะครับเนาะเราก็สามารถรับได้แบบไหนบ้างนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับพี่จะมาตอบด้วยนะครับเนาะแล้วก็มีข่าวเซอร์ไพรส์ด้วยนะครับเนาะที่แบบว่าหลายๆคนยังไม่รู้นะครับเนาะแล้วก็พี่เชื่อว่านะครับเนาะถ้าพี่บอกไปนะครับทุกคนต้องดีใจแน่นอนนะครับเนาะก็จะประมาณเลยครับเนาะเอาเป็นว่าพี่จะบอกในคลิปแล้วกันนะครับเนาะว่าเรื่องเซอร์ไพรส์อะไรนะครับเนาะทำไมบอกไปแล้วจึงดีใจนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องๆพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าพี่บอกไปนะครับเนาะถ้าคนไหนไม่ดีใจไม่รู้จะว่ายังไงแล้วนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะแล้วก็วันนี้พี่จะมาบอกนะครับเนาะว่าหมวก F นะครับเนาะจะกลับมาในรูปแบบไหนนะครับเนาะแล้วก็แต่ละเซิร์ฟนะครับเนาะจะกลับมายังไงนะครับน้องๆก็จะประมาณเลยครับเนาะแต่ก่อนอื่นพี่ขอแจกเพชรก่อนละกันสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละ1ทีด้วยละกันนะครับเนาะถ้าคลิปนี้มีคนดูนะครับน้องๆ 5,000 คนดูขึ้นไปนะครับเนาะก็รับไปเลยในส่วนของบัตร Garena มูลค่า150 บาทนะครับเนาะเดี๋ยวพี่ทำการแจกให้แบบฟรีๆเลยนะครับน้องๆพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของกิจกรรมของพี่เองนะครับเนาะที่แบบว่าแจกให้แบบฟรีๆนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะก็ทำให้ถูกกติกาด้วยละกันนะครับเนาะก็แค่กดไลค์กดแชร์ไปหน้าเฟซตัวเองนะครับเนาะแล้วก็สำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้อะไรก็ขอมาได้เลยนะครับเนาะถ้าคนไหนที่แบบว่าไม่อยากได้เพชรแล้วอะไรประมาณนี้นะครับเนาะอยากได้โค้ดอะไรก็ขอมาด้วยนะครับเนาะแล้วก็อย่าลืมทิ้งชื่อเฟซนะครับเนาะแล้วก็ UID ตัวเองด้วยละกันนะครับวงน้องก็จะประมาณเลยครับเนาะก็ฝากกันด้วยละกันสำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้ของฟรีจากพี่นะครับเนาะรับรองนะครับว่าพี่แจกฟรีแจกหนักจัดเต็มแน่นอนนะครับวงน้องก็จะประมาณเลยครับน้องมาเรามาเข้ากิจกรรมกันเลยดีกว่านะครับวงน้องอย่างที่พี่บอกเลยนะครับเนาะว่าแต่ละเซิร์ฟนะครับเนาะจะอัปเดตไม่เหมือนกันนะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะสิ่งที่จะอัปเดตเข้ามานะครับหรือว่าสิ่งขั้นสูงที่จะอัปเดตเข้ามานะครับวงน้องก็มีตามนี้นะครับเนาะเรียกได้ว่ามีประมาณ5ขั้นนะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะที่จะอัปเดตเข้ามานะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้สิ่งขั้นสูงตัวนี้นะครับเนาะก็จะอัปเดตเข้ามาเป็นทางด้านของ Lucky Evo นะครับวงน้องหรือว่าตู้ Lucky Royale เนี่ยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับวงน้อง1ครั้งนะครับเนาะเราสุ่มอยู่ที่60เพชรนะครับเนาะแต่ถ้าเราสุ่ม10ครั้งนะครับเนาะอยู่ที่600เพชรกันเลยทีเดียวนะครับวงน้องก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของเซิร์ฟอินโดนะครับเนาะก็จะเป็นการสุ่มประมาณนี้นะครับเนาะสำหรับเซิร์ฟอินโดนะครับเมื่อเวลาเราสุ่มมาแล้วนะครับเนาะเวลาได้ก็คือถ้าเราได้หมวก F นะครับเนาะหรือว่าถ้าเราได้ของที่เป็น rare ๆนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับวงน้องเดี๋ยวพี่จะสุ่มให้ดูนะครับเนาะก็คือจะได้คล้ายๆเดิมประมาณนี้นะครับวงน้องก็คือแบบนี้เลยนะครับเนาะเมื่อเปิดออกมานะครับก็จะมีหมวก F ออกมาประมาณนี้นะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะก็จะได้แบบนี้เลยนะครับเนาะสำหรับการสุ่มนะครับก็จะคล้ายๆกันกับตัวเก่านะครับเนาะแล้วก็อันนี้นะครับเนาะเป็นทางด้านของเซิร์ฟสิงคโปร์นะครับวงน้องที่แบบว่าจะอัปเดตกลับมานะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับเซิร์ฟสิงคโปร์นะครับก็คือจะเป็นการสะสมนะครับเนาะในส่วนของโทเค็นตัวนี้นะครับให้ครบ4อันนะครับเนาะเพื่อ รับซุดตัวนี้นะครับเนาะแล้วก็ในตู้ตัวนี้นะครับเนาะก็มีทางด้านของหมวก F นะครับเนาะแล้วก็มีซุดอื่นๆอีกเยอะแยะมากมายนะครับเนาะที่แบบว่าอยู่ในตู้นะครับเนาะก็คล้ายๆสุ่มบัตรแล้วก็มีของแถมเยอะแยะมากมายเนี่ยนะครับวงน้องก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็อันสุดท้ายนะครับเนาะก็คือสิ่งที่จะอัปเดตเข้ามานะครับก็เป็นกล่องนะครับเนาะอันนี้ก็เป็นทางด้านของเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับเนาะจะเป็นกล่องประมาณนี้นะครับเนาะที่แบบว่าเราจะได้สุ่มนะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าได้นี่นะครับเนาะก็มีทางด้านของกล่องหมวก F ด้วยนะครับวงน้องนี่เลยครับเนาะก็มีทั้งชายและหญิงนะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของการหาโทเค็นด้วยนะครับวงน้องก็เป็นการหาโทเค็นประมาณนี้นะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับเนาะว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะเป็นกล่องประมาณนี้นะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าไม่สุ่มไม่ได้แล้วนะครับเนาะสำหรับหมวก F นะครับก็คือกลับมาครั้งนี้นะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าจะกลับมาแน่นอนนะครับเนาะแล้วก็มาลุ้นกันด้วยนะครับเนาะว่าจะกลับมาในรูปแบบที่พี่รายงานหรือเปล่านะครับเนาะเพราะว่ามีข่าวหลุดมาเพียงเท่านั้นนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงเนาะแล้วก็ข่าวสะพายนะครับเนาะก็คืออย่างที่พี่บอกเลยนะครับเนาะว่าชุดกล้ามทองจะมีการกลับมาอีกครั้งแล้วนะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะสำหรับชุดกล้ามทองนะครับเดี๋ยวพี่จะสุ่มให้ดูเลยนะครับเนาะเพราะว่าตอนนี้อัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟสิงคโปร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะสุ่มให้ดูแล้วกันนะครับเนาะพี่เติมเพชรเข้าไปในเซิร์ฟสิงคโปร์นะครับอยู่ที่ 1,241 เพชรนะครับวงน้องมาดูนะครับเนาะว่า 1,241 เพชรนะครับจะได้ชุดไหนบ้างนะครับเนาะก็จัดไปเลยแล้วกันนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่ามาดูนะครับเนาะว่าเข้าเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยถ้ามีเพชรเป็นพันนะครับเนาะจะมีโอกาสได้หรือเปล่านะครับเนาะเพราะว่าจะกลับมาแน่นอน 100% นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของสัปดาห์หน้านะครับเนาะจะกลับมาแน่นอนนะครับวงน้องก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะจะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะนี่เลยนะครับวงน้องก็คือพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าเป็นชุดกล้ามทองมาประมาณนี้เลยนะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะเริ่มสุ่มให้ดูแล้วกันนะครับเนาะก็จัดไปเลยแล้วกันนะครับวงน้องสำหรับชุดกล้ามทองตัวนี้นะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับเนาะว่ากลับมาขนาดนี้แล้วนะครับเนาะไม่สุ่มไม่ได้แล้วนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าชุดกล้ามทองนะครับเนาะก็แรงเหมือนกันนะครับเนาะสำหรับเซิร์ฟนอกนะครับก็จัดไปเลยแล้วกันนะครับวงน้องเอาครั้งแรกเบาๆไปก่อนเลยแล้วกันนะครับเนาะโอ้โหครั้งแรกก็เกลือมาเลยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณเลยครับวงน้องใครว่าครั้งแรกไม่เกลือนะครับวงน้องไม่ใช่ครั้งแรกนะครับเนาะก็คือใครว่าเซิร์ฟนอกไม่เกลือนะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะขนาดพี่กดรัวๆปานนี้นะครับเนาะก็ยังไม่ออกนะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะก็คือไม่ออกเลยนะครับวงน้องก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับเนาะว่ากดรัวๆยังไม่ออกเลยนะครับเนาะก็นี่เลยนะครับวงน้องสุ่มไปเลยแล้วกันนะครับเนาะครั้งนี้ต้องมาแล้วนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าสุ่ม400เพชรเลยนะครับเนาะครั้งแรกไม่ออกนะครับวงน้องโอ้โหไม่ออกนะครับเนาะครั้งนี้ก็ไม่ออกนะครับวงน้องครั้งนี้ก็ยังไม่ออกอยู่ดีนะครับเนาะก็เกลือมานะครับวงน้องนี่นะครับเนาะก็ได้ของเกลือมาเต็มเลยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณเลยครับเนาะก็จัดไปรัวๆเลยแล้วกันนะครับวงน้องก็คือ40เพชรนะครับเนาะก็ลองเล่นๆดูก่อนนะครับวงน้องจัดได้หรือเปล่านะครับเนาะก็ได้หัวอาหารแมวมาเลยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณเลยครับเนาะแล้วก็ครั้งต่อมานะครับวงน้องต้องได้แล้วนะครับเนาะสำหรับครั้งนี้นะครับโอ้โหได้เป็นทางด้านของกล่องซุดมานะครับเนาะแต่ก็ดีอยู่นะครับวงน้องนี่นะครับเนาะก็ได้เป็นทางด้านของซุดถาวรเลยนะครับเนาะก็ถือว่าสุดมากนะครับเนาะได้ของดีอยู่นะครับวงน้องก็จะประมาณเลยครับเนาะก็ถือว่าใครที่ยังไม่มีซุดนะครับเนาะก็จะได้ดีแบบนี้นะครับเนาะแล้วก็ครั้งนี้นะครับเนาะ ไม่ได้แน่นอนนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าไม่ได้ได้มาง่ายๆแน่นอนนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับวงน้องนี่นะครับเนาะขนาดพี่กดรัวๆประมาณนี้นะครับเนาะยังไม่ออกเลยนะครับวงน้องก็คือได้การ์ดทองมาเต็มเลยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับวงน้องก็จัดไปเลยแล้วกันนะครับเนาะ400เพชรนะครับวงน้องครั้งนี้ต้องมาแล้วนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับเนาะไม่มาครั้งนี้จะมาครั้งไหนนะครับเนาะก็จัดไปเลยแล้วกันนะครับวงน้องโอ้โหเลยไปเลยนะครับเนาะก็ครั้งนี้ต้องมาโอ้โหยังไม่ได้นะครับวงน้องก็เกลือมาเหมือนเดิมนะครับวงน้องก็เกลือมาเป็นแบบว่าเป็นทั้งโรงงานเลยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณเลยนะครับเนาะก็พี่บอกเลยนะครับเนาะว่าเซิร์ฟนอกก็เกลือเหมือนกันนะครับเนาะถ้าอยากได้กล้ามทองก็คือมีเพชร 1,000 นะครับเนาะไม่พอแน่นอนนะครับวงน้องก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับวงน้องโอ้โหไม่ได้นะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะก็ยังไม่ได้อยู่ดีนะครับวงน้องก็คือตอนนี้นะครับเนาะเพชรก็เหลืออยู่ที่200เพชรเท่านั้นนะครับวงน้องแต่ก็ยังไม่ได้อยู่นะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าเกลือจัดๆเลยนะครับเนาะนี่เลยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าเกลือมากนะครับเนาะตอนนี้ก็น่าจะไม่ได้นะครับวงน้องนี่นะครับเนาะก็คือสุ่มชุดฟรีไปก่อนแล้วกันนะครับเนาะมาดูนะครับว่าชุดฟรีจะได้หรือเปล่านะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะเราก็กลับมาสุ่มแล้วกันนะครับวงน้องบางทีมันบั๊กนะครับเนาะเพราะว่าเหลือ200เพชรนะครับเนาะจะได้หรือเปล่านะครับวงน้อง ได้ทางด้านของลูกแก้วมาแล้วนะครับวงน้องนี่นะครับเนาะเราได้ลูกแก้วมาแล้วนะครับเนาะครั้งนี้ต้องได้พินเขียวแล้วนะครับเนาะสำหรับครั้งนี้นะครับเนาะต้องมาแล้วนะครับโอ้โหได้ลูกแก้ว2เด้งมาเลยนะครับวงน้องเรียกได้ว่าได้2ต่อเลยนะครับเนาะก็จัดรัวๆเลยกันนะครับเนาะเพราะว่าดวงเรามาแล้วนะครับวงน้องครั้งนี้นะครับเนาะต้องได้แล้วนะครับวงน้องโอ้โหได้กองไฟมานะครับเนาะก็คือยังไม่ได้อยู่ดีนะครับเนาะแต่ครั้งนี้นะครับเนาะต้องได้แล้วนะครับวงน้องก็จัดมาเลยแล้วกันนะครับเนาะได้หรือเปล่าโอ้โหไม่ได้นะครับวงน้องก็คือได้กล่องปืนมานะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าเกลือจัดๆเลยนะครับเนาะก็คือ 1,000 เพชรนะครับเนาะครั้งสุดท้ายนะครับจะได้หรือเปล่านะครับเนาะเพราะว่าครั้งนี้นะครับเนาะ 1,000 เพชรหายไปกับตาเลยนะครับก็ไม่ได้นะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าเกลือจัดๆเลยนะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าเกลือมากๆนะครับเนาะนี่เลยนะครับจะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับการสุ่มก้านทองนะครับเนาะในเซิร์ฟนอกนะครับวงน้องไม่ใช่ว่าไม่เกลือนะครับเนาะไม่ใช่ว่าจะออกง่ายเหมือนเขารีวิวนะครับเนาะเซิร์ฟนอกออกง่ายเซิร์ฟนอกน่าเล่นมากๆเลยอะไรประมาณนี้นะครับเนาะคนเกลือก็มีนะครับเนาะยกตัวอย่างพี่นะครับไปเล่นเซิร์ฟไหนก็เกลือนะครับวงน้องก็จะประมาณนี้เลยครับเนาะเซิร์ฟนอกก็เกลือนะครับเนาะแล้วก็เซิร์ฟไทยก็เกลือนะครับเนาะส่วนมากจะเป็นการเหมาตู้ทั้งหมดเลยนะครับวงน้องก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะเรียกได้ว่าถ้าคนไหนนะครับเนาะที่อัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยแล้วก็ถ้าสุ่มออกที่แรกเลยนะครับเนาะก็ฝากมาคอมเมนต์ด้วยละกันนะครับเนาะเพราะว่าสัปดาห์หน้ากิจกรรมตัวนี้จะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของชุดก้านทองนะครับที่แบบว่าจะอัปเดตกลับมานะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของหมวก F นะครับเนาะที่จะกลับมานะครับเรียกได้ว่า อันที่กลับมานะครับเนาะก็คือมีแต่อันแรทั้งนั้นเลยนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของชุดกล้ามทองนะครับเนาะเราก็อยากได้นะครับเนาะในส่วนของหมวกเอฟนะครับก็จะได้แน่นอนนะครับเนาะกลับมาแน่นอน 100% นะครับน้องๆก็จะประมาณเลยนะครับเนาะก็ถือว่าอันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของกิจกรรมตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับเนาะหรือว่าอีเวนต์ใหม่นะครับเนาะที่จะกลับมานะครับน้องๆก็เป็นประมาณเลยนะครับเนาะก็ถือว่าคลิปของพี่ก็จบไปเพียงเท่านี้แล้วนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับน้องๆก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละ1ทีด้วยแล้วกันนะครับเนาะแล้วก็สำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้ของฟรีนะครับเนาะเพียงแต่น้องคอมเมนต์มาได้เลยนะครับเนาะถ้าอันไหนพี่แจกให้ได้เดี๋ยวพี่ทำการแจกให้แล้วกันนะครับเนาะอย่าว่าพี่ไม่บอกแล้วกันนะครับน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าถ้าอันไหนแจกให้ได้เดี๋ยวพี่ทำการแจกให้เลยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยครับน้องๆสำหรับวันนี้นะครับเนาะพี่ก็ไม่มีอะไรมากนะครับเนาะใครที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละ1ทีด้วยแล้วกันนะครับเนาะสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับน้องๆไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับเนาะก็มีคลิปวันพรุ่งนี้แล้วกันนะครับน้องๆบ๊ายบาย